สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่197 กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผม แล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผมมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือเบอร์ 0903251096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมชมให้ชอบว่าสนใจอยากเช่าบูชารายการไหนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็สามารถจดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งผมจะเรียงให้ตั้งแต่นะครับผมหมายเลขที่1ตรงด้านบนนี้นะครับผมนี่นะครับคือหมายเลขที่1นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่27นะครับผม EP นี้มีทั้งหมด27รายการนะครับผม ก็สนใจหมายเลขไหนก็จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้โทรมาบอกผมนะครับหรือว่าจะพิมพ์ไลน์มาบอกก็ได้นะครับผมพิมพ์ว่าสนใจนะครับผมเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมพี่ๆสนใจหมายเลขไหนนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับได้รับองค์พระองค์นั้นอย่างแน่นอนนะครับแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับผมนี่นะครับรุ่นยิ่งมียิ่งรวยของหลวงปู่ศิลานะครับอายุวัฒนมงคล79นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่1นะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสำหรับเหรียญรุ่นยิ่งมียิ่งรวยหลวงปู่ศิลานะครับ เป็นเหรียญลงยาแดงนะครับนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับ ราคาแบ่งปันรายการนี้นะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่ศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับ นี่นะครับธรรมอุทยานนะครับผมพ.ศ. 2566นะครับผมต่อโค้ดหมายเลขนะครับผม888นะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามครับผมหมายเลขนี้นะครับสวยมากนะครับพี่ๆลงยาสีแดงนะครับผม รายการหมายเลขถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับผมรายการที่2นี้นะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเนี่ยนะครับอยู่ในเลี่ยมถักลวดนะครับผมเนี่ยนะครับ รายการหมายเลข2นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมรายการที่2นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ถักลวดองค์นี้นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนะครับ ถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อันนี้ผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับนี่นะครับ เพื่อให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชารายการไหนนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมทุกรายการนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนะครับผม @174oiptq นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับผม 0903251096 นะครับผมอันนี้เป็นหมายเลข2นะครับผมราคาแบ่งปัน500 บาทนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ ใหญ่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมถักลวดนะครับรายการถัดมานะครับผมหมายเลขที่3นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับผมเนี่ยนะครับวัดป่าอุดมสมพรหรือว่าวัดป่าถ้ำขามนั่นเองนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับผมองค์นี้นะครับผมได้รับรางวัลที่1นะครับในงานประกวดในการประกวดมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมเอาการ์ดมาให้พี่ๆดูนะครับแต่ตอนนี้ขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับอันนี้เหรียญนี้มีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับลองสังเกตดูดีๆนะครับผม นี่นะครับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมเลยนะครับ หมายเลข3นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับผมเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเลี่ยมปิดไว้นะครับผมเจ้าของเดิมแกนำไปเลี่ยมเก็บไว้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำใบประกาศนียบัตรนะครับของเหรียญนี้ให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมและนี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมนี่นะครับ ประกาศนียบัตรนะครับผมเกียรตินิยมนะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับผมพ.ศ. 2507 วัดป่าถ้ำขามนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับเป็นประเภทเหรียญยอดนิยมนะครับผมเป็นองค์พระนะครับที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมนี่นะครับสวยงดงามนะครับพี่ๆราคา 1,500 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมหมายเลข4นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆหมายเลข4จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อฉุยหมายเลขที่4นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเหรียญพ่อฉุยนะครับ หมายเลข4นะครับผมราคาแบ่งปัน500 บาทเท่านั้นนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจรายการไหนนะครับ สอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ อันนี้หมายเลข4แล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข5ครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมพระมงคลเทพมุนีนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนั่นเองนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญในการถวายภัตตาหารนะครับผมหลวงพ่อสดนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลข5นี้นะครับผมราคานะครับ600 บาทนะครับพี่ๆ600 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมพระมงคลเทพมุนีนะครับ สวยงดงามนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับที่ระลึกในการถวายภัตตาหารนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับผม อยู่ในเลี่ยมกันน้ำเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยมากนะครับผมรายการหมายเลขที่5แล้วนะครับผม รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข6นะครับอันนี้จะเป็นปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โตะนะครับผมปิดตาหมายเลขที่6นะครับผมรายการนี้นะครับผม650 บาทนะครับสำหรับพระปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โตะนะครับผมรายการที่6นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับท่านใดที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมทุกรายการนะครับพี่ๆนี่นะครับ ปิดตายันดวงเล็กปูโต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผม650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข ที่7แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเลทหลวงพ่อรวยนะครับผมเป็นหัวเลทนะครับ เป็นรุ่นชนะจนนะครับพี่ๆหมายเลข7นี้นะครับผมนี่นะครับหัวเลทหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนนะครับรายการหมายเลขที่7นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคานะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับหัวเลทหลวงพ่อรวยนะครับผมรุ่นชนะจนนะครับ นี่นะครับผมหน้าหลวงพ่อนะครับ สวยเดิมเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผมอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับ นี่นะครับต่อโค้ดหมายเลขนะครับผม1609นะครับผมพ.ศ. 2556นะครับเป็นหัวเลทรุ่นชนะจนนะครับผมอยู่ในเลี่ยม3ห่วงแบบนี้นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการที่7นี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลข8นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับ เสมา8รอบปู่ทิมรายการที่8นี้นะครับผมราคา700 บาทนะครับ แบ่งปันให้ในราคา700 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจนะครับ ท่านใดสนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผม นี่นะครับผิวสวยเดิมนะครับผมต่อโค้ดนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับผมที่ระลึกฉลองอายุครบ8รอบนะครับ พระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหรือว่าหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดละหารไร่นะครับพ.ศ. 2518นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมราคา700บาทนะครับหมายเลขนี้นะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลขถัดมานะครับเป็นหมายเลข9ครับจะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ เนื้ออันปาก้านะครับผมวัดช้างให้นะครับนี่นะครับเลื่อนปี08นะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลข9นะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับผม สวยเดิมแบบนี้นะครับผมรายการที่9นะครับ550บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม550บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับผมรายการหมายเลขที่9นะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข10แล้วนะครับผมรายการที่10นี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมพ่อกลั่นปี2469นะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ700บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ700บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ ผิวนี่ถือว่าสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม700บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ที่ระลึกในการนะครับผมปฏิสังขรณ์นะครับผมอุโบสถนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่10นะครับ700บาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข11นะครับ รายการนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โตนะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมหลังเต่านะครับรายการที่11นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800บาทนะครับ นี่นะครับผม เป็นปิดตาหลังเต่าหลวงปู่โตนะครับผม เนื้อก้นครกนะครับราคาแบ่งปัน800บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ หลังยันตรีนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยงดงามนะครับผมหมายเลข11นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมเนี่ยนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับเป็นหลังเตารีดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หลังเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับผมหมายเลข12นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ450บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ450บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับหลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะครับผมหมายเลขที่12นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ450นะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามผมได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมอยากดูรูปภาพองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นพระกริ่งนะครับผมอินทสุวรรณโนนะครับนี่นะครับ หมายเลขที่13นะครับผมเป็นรุ่นมหาลาภนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมปลูกเสกนะครับเป็นปีพศนะครับผมพศ2520นะครับผมหรือว่า2520นะครับผมเป็นพระกริ่งนะครับ นี่นะครับเป็นรุ่นมหาลาภนะครับผม รายการที่13องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับพระกริ่งนี้นะครับ500 บาทนะครับพี่ๆ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระกริ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับผมกริ่งรุ่นมหาลาภนะครับ นี่นะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สวยงดงามนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันนะเป็นประทับลงเป็นตรงนี้ด้วยนะครับ ใต้ฐานนะครับผมนะครับ ก้นทองแดงนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่13นะครับ รายการถัดมาครับพี่ๆเป็นรายการหมายเลขที่14แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญผูกพันธสีมานะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญในงานผูกพันธสีมานะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับผม วัดโคสิตารามนะครับในงานผูกพันธสีมานะครับผม ด้านหลังหนุมานเชิญธงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสวยมากนะครับผมพ.ศ. 2521นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขที่14แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข15ครับผมจะเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนทิฏฐสีโรนะครับวัดป่าหนองลมนะครับผมเหรียญหลวงปู่หมุนรายการนี้นะครับ องค์นี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่15นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับเหรียญมังกรคู่นะครับผมหลวงปู่หมุนทิฏฐสีโรนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับพ.ศ. 2543นะครับผม รายการที่15นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่16นะครับผมหมายเลข16นี้ก็จะเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับหมายเลขนี้แบ่งปันให้ในราคา800 บาทนะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับขององค์นี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผม วัดประดู่ฉิมพลีหลังยันตรีนะครับ สวยมากนะครับองค์นี้นะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับหมายเลข17ครับอันนี้จะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมปิดตาพ่อแก้วองค์นี้500 บาทนะครับ เนื้อผงคลุกลักนะครับผมเนี่ยนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการที่17แล้วนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม เป็นหลังแบบนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ500 บาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นพระมเหสวนนะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมจับขอบนะครับอันนี้จะน่าจะเป็นเลี่ยมจับขอบนาคนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหมายเลขที่18นะครับผมรายการนี้แบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม600 บาทนะครับผมสำหรับพระมเหสวนนะครับ600 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับ ถ้าใดถูกใจหมายเลขไหนก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผม ลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันอย่างชัดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพระมเหสวนหมายเลขที่18นะครับ600 บาทนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา600 บาทนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมอยู่ในเลี่ยมขดลวดแบบนี้นะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่19นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้เลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่19แล้วนะครับพี่ๆองค์นี้หมายเลขที่19แล้วนะครับเมื่อกี้ภาพอาจจะตัดไปนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับรายการถัดมานะครับผมหมายเลขที่20นะครับผมองค์นี้จะเป็นปิดตาพิมพ์ปลดหนี้นะครับฝังตะกรุด2ดอกนะครับพี่ๆเป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมหมายเลขที่20นี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับปิดตาพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่20องค์นี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผม นี่เป็นหมายเลขที่20แล้วนะครับผม EP นี้มีทั้งหมด27รายการนะครับผมท่านใดสนใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่20นะครับราคาแบ่งปัน750 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเนี่ยนะครับฝังตะกรุด2ดอกนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับ หลังจะเป็นหลังยันนะนะครับผมนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับ750 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมหมายเลขที่21นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยัน4นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคานะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยัน4หมายเลขที่21นี้นะครับผม นี่นะครับ ลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันเลยนะครับ อยากให้พี่ๆได้องค์พระที่ชอบใจนะครับผม ไปเช่าหาเช่าบูชากันนะครับ นี่นะครับ700 บาทนะครับผมหมายเลขที่21นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่22ครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมเป็นเหรียญพ่อกวยรุ่นแรกนะครับเหรียญกลมนะครับ องค์นี้550 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับผมรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับวัดโคสิตารามนะครับผม ด้านหลังนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ ราคานะครับผม550นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่23ครับผมอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมยันดวงเล็กนะครับผมองค์นี้นะครับ800 บาทนะครับพี่หมายเลขที่23นะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยเดิมเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ เป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผม หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่23แล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่24ครับจะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับผมเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ รายการนี้นะครับผม550 บาทนะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับจอบหลวงพ่อเงินหมายเลขที่24องค์นี้นะครับ นี่นะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่24นี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับ พอดีมือไปชนกล้องต้องขออภัยด้วยนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่25ครับเป็นปิดตานะครับผมมหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทนะครับพี่ๆ600 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตามหาเสน่ห์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่25นี้แล้วนะครับผม นี่นะครับลองดูกันได้เลยนะครับผม หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้หมายเลขที่25นะครับสวยๆเดิมๆครับผมหมายเลขนี้นะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับรายการถัดมานะครับผมหมายเลขที่26นะครับผมอันนี้จะเป็นเต่าเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับผมนี่นะครับเป็นเต่าเปิดโลกหลวงปู่หลิวนะครับรายการที่26องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเต่าเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้500 บาทนะครับพี่ๆ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ เป็น เหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นเปิดโลกนะครับผมเนี่ยนะครับ ลงกล้องให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม ให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมว่าสนใจหมายเลขไหนนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับผม รายการที่26นะครับผมราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมานะครับผมหมายเลข27ครับอันนี้จะเป็นรายการสุดท้ายใน EP นี้นะครับผมจะเป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โตนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสำหรับปิดตายันดวงเล็กพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา650 บาทเท่านั้นนะครับผม650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสำหรับพระปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตำหนินะครับพี่ๆคือเจ้าของเดิมแกเก็บไว้นะครับอาจจะมีเศษฝุ่นเศษ อะไรไปติดนะครับผมนะครับสามารถปัดออกได้นะครับผมแต่ผมได้มาสภาพไหนก็นำออกมาแบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหมายเลขที่27นะครับผม650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระรายการนี้นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากยังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมรายการไหนนะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174oiptq นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม 0903251096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับทุกรายการนะครับผมจะส่งให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมสนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนนะครับดูให้ชอบกันได้เลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆก็จะได้รับภายใน 2-3 วันทำการของไปรษณีย์เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ